โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 Academic Smart Kids สอดคล้องกับจุดเน้นที่ 3 A Academic เด่นด้านวิชาการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ขั้นตอนการดำเนินงาน ตามกระบวนการกรอบแนวคิดที่ว่า Academic Smart Kids ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ขั้นที่ 1 ขั้นวางแผน Plan สร้างความตระหนักประชุมชี้แจง เกี่ยวกับนโยบายในระดับต่างๆ แต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบดำเนินงาน จัดทำโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านวิชาการ และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ผู้รับผิดชอบ วางแผนการจัดกิจกรรม โดยศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2563 วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ หลักสูตรระดับชั้นเรียนแต่ละวิชา แล้วนำออกสู่การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับจุดเน้นที่ 3 A Academic ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินงาน ดู ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นกิจกรรมแบบเชิงรุก Active Learning ที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับจุดเน้นที่ 3 A Academic เด่นด้านวิชาการ จัดกิจกรรมการประกวดแข่งขันในระดับสถานศึกษา มอบเกียรติบัตรระดับสถานศึกษา เพื่อสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาตนเองของนักเรียน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมแข่งทักษะทางวิชาการ ที่หน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานอื่นจัดขึ้น ขั้นที่ 3 ขั้นนิเทศ กำกับ ติดตาม Check ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้างาน 4 งาน หัวหน้าสายชั้น นิเทศกำกับติดตาม และสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินงานทุกขั้นตอน พร้อมทั้งเสนอความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ในการปรับปรุงพัฒนาระหว่างการดำเนินงาน ขั้นที่ 4 ขั้นสรุปผล Action ร่วมประชุมสรุปผล สะท้อนผล เสนอแนะเพื่อปรับปรุงพัฒนาดังนี้ วิเคราะห์สภาพการดำเนินงาน ความสอดคล้องของวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ให้สอดคล้องกับจุดเน้นที่ 3 A Academic มีกระบวนการดำเนินงาน วิธีการที่จะพัฒนาผลงานให้เป็นเป้าหมายที่กำหนด รางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา เป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในการถอดบทเรียนและพัฒนานวัตกรรมความดีจากสพฐ ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว จากเขตตรวจราชการที่ 14 สพฐ มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา Smart AUPS Model ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้จากสพฐ ได้นำเสนอผลงานนวัตกรรมการบริหารจัดการที่เป็นแบบอย่างได้ โครงการติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดเชื้อโคโรนา 19 จากสพฐ ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารสถานศึกษา นางวรัชยาประจำ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูสดุดี ประจำปี 2564 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รูปแบบหรือแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นางนิพาดามุกดาดี ได้รับคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครู นายวิษณุชัยนา นางนิพาดามุกดาดี และนายรัตนกรวีราพันธ์ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลที่เกิดกับครู นางธีรนุชพุกซื่อตรง รางวัลครูดีในดวงใจจากสพฐ รางวัลผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพ ให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาและผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาจนเป็นที่ประจักษ์ จากสกสคศรีสะเกษ นายสิริสันต์มณีนิน ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี นางสาวปิยพรทองสิงห์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นสาระการเรียนรู้ประถมวัยจากศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ รางวัลที่เกิดกับนักเรียน เด็กหญิงปวริศาพวงแสง และเด็กหญิงเพ็ญพิชาสีหาจันทร์ เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT เด็กหญิงเมธาวีมารีนาบำรุง เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนในวิชาภาษาอังกฤษ จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET รางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีชั้นป .4 ถึงป .6 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3